ต่อไปเป็นการหาพิกัดแบบที่2นะครับ แบบใหม่ที่กำลังใช้อยู่ขนาดนี้นะครับ เป็นแบบ plus code นะครับ ขั้นตอนวิธีการก็คงเหมือนแบบแรกนะครับ คือต้องเปิดใช้ตำแหน่งที่ตั้งนะครับ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ อยู่ในพื้นที่โล่งหน้าบ้านนะครับ เข้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ พิมพ์ plus dot หรือจุด code แล้วก็ s นะครับ แล้วก็สั่งค้นหาครับ จะเข้ามายัง plus code map.google.com นะครับ ให้นักเรียนเลื่อนนะครับ สกอร์เลื่อนลงไปจนถึงด้านล่างนะครับ เป็นไฟล์ your code นะครับ เป็นอยู่ในแถบสีน้ำเงินให้นักเรียนกดนะครับ แล้วก็โฟกัสไปยังจุดที่นักเรียนอยู่นะครับ ก็คือมุมด้านขวาที่เป็น <coughs> วงกลมกากบาทจุดอยู่ตรงกลางนะครับ กดลงไปนะครับ ก็โปรแกรมจะค้นหาสัญญาณมายังตำแหน่งที่ตั้งของนักเรียนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นจุดสีน้ำเงินแล้วก็มีขอบเขตพื้นที่เป็นสีชมพูนะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องจดนะครับ ก็คือด้านล่างนะครับ ในที่นี้ก็คือ 9GPV บวก WP ก็ต้องจดข้อความด้านล่างด้วยนะครับ ตำบลจันดี อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อันนี้คือพิกัดแบบใหม่นะครับ แบบ plus code นะครับ จะมีตัวเลขตัวสัญลักษณ์ประมาณไม่เกิน 10 ตัวนะครับ อันนี้ไม่เหมือนการปักหมุดนะครับ จะไม่มีการเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายไม่ได้นะครับ โอเคครับ อันนี้คือแบบที่2นะครับ ก็อ่านมี 2 แบบนะครับ แบบ latitude longitude กับแบบ plus code นะครับ โอเคครับ